อันนี้ก็เป็นหัวข้อข่าวนะคะซึ่งก็น่าสนใจมากๆเลยในช่วงแรกของรายการเล่าข่าวชาวบ้านเดี๋ยวเรามาแลกกันที่รายละเอียดของข่าวกันก่อนนะคะมากันที่ ข่าวที่หนึ่งนะคะเรื่องราวของภารกิจนะคะของทางด้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานำโดยนะคะนายนิพนธ์บุญญามณีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะได้มีการจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะคะในการที่จะซักซ้อมแผนเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้ประสบภัยไม่ว่าจะเป็นผู้ประสบภัยจากอุทกภัย วาตภัยและก็ดินโคลนถล่มนะคะประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะในการรับมือสถานการณ์ภัยพิบัติอุทกภัย วาตภัยและก็ดินโคลนถล่มของจังหวัดสงขลาทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการเตรียมความพร้อมและก็ซักซ้อมแผนการช่วยเหลือผู้ประสบภัยอุทกภัยนะคะวาตภัยและก็ดินถล่มด้วยค่ะประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งก็จัดการประชุมขึ้นนะคะที่ห้องประชุมวิเชียรคีรีองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมาค่ะโดยมีทางด้านนายนิพนธ์บุญญามณีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเป็นประธานการประชุมพร้อมด้วยตัวแทนเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ค่ะ จากนั้นนะคะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้มีการจัดขบวนรถแล้วก็เครื่องอุปเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆนะคะที่จะเตรียมให้การช่วยเหลือแล้วก็มีการซักซ้อมแผนเชิงปฏิบัติการค่ะช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะไม่ว่าจะเป็นภัยจากอุทกภัย วาตภัยและก็ดินถล่มประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะที่บริเวณคลองวงตำบลน้ำน้อยอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ โดยทางด้านนายนิพนธ์บุญญามณีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้กล่าวว่าสถานการณ์ภัยพิบัติอุทกภัย วาตภัยและก็ดินถล่มของจังหวัดสงขลาทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาถือว่าเป็นภาระหน้าที่นะคะที่ว่าสำคัญอย่างยิ่งค่ะในการที่จะพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชีวิตและก็ทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสงขลา ดังนั้นนะคะภัยทางธรรมชาติที่เราเนี่ยไม่สามารถจะกำหนดได้แต่ว่าสามารถจะวางแผนการป้องกันหรือว่าแก้ไขไว้ล่วงหน้าได้ค่ะจะเป็นเรื่องของอาการกระตุ้นนะคะในทุกภาคส่วนให้ได้มีได้เล็งเห็นถึงความสำคัญเกี่ยวกับปัญหาดังกล่าวที่จะเกิดขึ้นกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสงขลาและก็ถือว่าเป็นภารกิจนะคะที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาจะต้องแรงหรือว่าต้องแคบดำเนินการตามกรอบนโยบายค่ะเพื่อเป็นการเขาเรียกว่ารักษาซึ่งไว้ความปลอดภัยทางชีวิตและก็ทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสงขลาในช่วงฤดูมรสุมนะคะหรือว่าช่วงดูพาช่วงหน้าฝนนะคะของทุกๆปีนั่นเองค่ะนี่ก็เป็นการเตรียมความพร้อมนะเตรียมรับมือนะคะกับภัยต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะท่านผู้ชมนะคะเหมือนทางด้าน นายนิพนธ์บุญญามณีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาท่านได้บอกนะถูกต้องแล้วว่าภัยธรรมชาติเนี่ยเป็นอะไรที่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถจะกำหนดได้นะคะไม่รู้หรอกว่าน้ำอีท่วมไม้พายุอีมาไม้นะคะไฟอีไม้หรือว่าดินโคลนถล่มอีถล่มลงมาไม้แต่ว่าสิ่งสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดค่ะทำผันพรือนะคะถ้าหากว่าเกิดภัยต่างๆขึ้นมาแล้วเราสามารถจะแก้ไขหรือว่ารับมือกับมันได้จากหนักก็กลายเป็นเบานะคะและก็นี่แหละคือภาระหน้าที่ภารกิจพันธกิจของในนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานำโดยนายนิพนธ์บุญญามณีที่ตอนนี้เนี่ยท่านเตรียมรับมือเดินหน้าอย่างหนักนะเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสงขลาค่ะ